ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหัวไทรนะคะพนักงานอำเภอพนักงานเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ กลุ่มเลี้ยงกบนะคะหมู่ที่ 4ตำบลท่าซอมนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ค่ะเขาได้ดำเนินการเลี้ยงกบอยู่ วันนี้เขาก็คือ รวมกลุ่มกัน3คนนะคะ เพื่อมาต่อยอดนะคะ ในการเลี้ยงกบสมาชิกที่รวมกลุ่มกันประกอบด้วย
คือปิยนุชแก้วหนูนา จินตนาปรัชญานิพนธ์และพันนิพาโมสิกะค่ะ
ค่ะเรากู้เงินไปทำอะไรบ้างคะ
ก็เอาไปซื้ออุปกรณ์ขยายบ่อกบ
บอกกบค่ะ
แล้วก็ซื้ออาหารซื้อลูกกบ
ซื้อลูกกบ
แล้วก็ซื้อเครื่องดูดน้ำเพื่อ
ในวงเงิน
วงเงิน200,000 บาทค่ะ
กู้เงินไป200,000 บาทเพื่อมาขยายตรงนี้เราก็เห็นอยู่นะคะก็คือก็ทำอยู่แล้วนะคะผู้นำ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าไงคะ
ก็รับรองว่ากลุ่มนี้เลี้ยงกบจริงทำจริง ค่ะ
เราก็อยู่ใกล้เคียงกันใช่ไหมสามารถค่ะ
ใช่ค่ะ
คณะกรรมการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ
ค่ะจากที่ได้มาเข้ามาดูนะคะ ก็คือการเลี้ยงกบเขามีอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ขอทุนไปเพื่อจะขยายบ่อนะคะ ซึ่งจะค่อนข้างแออัดก็คือเห็นแล้วก็คือแออัดจริง ๆ แล้วก็ดูความสามารถในการจ่ายคืนกองทุนก็คือเขามีความสามารถตรงนี้ก็คือน่าจะให้ตรงนี้
คือเขาเลี้ยงจริง
ใช่ค่ะเลี้ยงจริง
นะเลี้ยงจริงแล้วก็จะขยายแล้วก็ ไปขายที่ไหนคะ
คือตลาดจะมีคนเข้ามารับซื้อในพ่อค้ามารับซื้อในคนที่เอาลูกกบมาขายให้แล้วก็รับซื้อกลับไปค่ะ
พ่อค้า อ๋อเขาจะเอาลูกกบมาให้แล้วเรามาเลี้ยงแล้วก็รับซื้อก็คือมีพ่อค้าที่แน่นอนนะคะเนี่ยเลี้ยง
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ขายในราคาเท่าไหร่คะกิโลละเท่าไหร่คะ
3 ตัวต่อกิโลอยู่ประมาณ58 บาทค่ะ
ถึง60 บาทใช่ไหมคะแล้วก็เลี้ยงกี่เดือนได้จึงจับได้
ค่ะค่ะ เดี๋ยว 3 เดือนค่ะประมาณ3 เดือน
ก็รายได้ก็คือ3 เดือนนี้เรามีรายได้ รวมแล้วประมาณ8,000 ถึง 90,000ใช่ไหม
แปด ค่ะค่ะ8 ถึง 90,000 บาท
ค่ะตรงนี้ค่ะเราก็ถ้าเราขยายเราอาจจะมีเพิ่มขึ้นนะคะมีรายได้เพิ่มขึ้นเพราะเราขยายบ่ออีกเท่าตัวค่ะเราก็จะที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็สมาชิกเนี่ยค่ะมีการออมไหมคะ
ค่ะ มีค่ะมีการออมกับกลุ่มออมทรัพย์ครับ
มี ค่ะ ของหมู่บ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็เรามีสมาชิกนะเห็นอยู่นะคะคือสมาชิกในครัวเรือนนะเป็นคนช่วยนะคะดำเนินการที่จะช่วยกันเลี้ยงนะคะก็มีที่สามารถดูได้ค่ะก็คือ รวมกลุ่มกันแล้วก็มีสมาชิกในครัวเรือนมารวมเลี้ยงด้วยค่ะ วรรณกรค่ะ
ค่ะก็สำหรับกลุ่มนี้นะคะ ก็มีการประกอบอาชีพเลี้ยงกบนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ทำจริงๆค่ะ
ค่ะเราเห็นได้ตรงนี้นะคะ จะ นักวิชาการที่รับผิดชอบกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีว่าไงคะ
ค่ะกลุ่มนี้เขาเป็นกลุ่มที่เคยกู้นะคะ แล้วก็มีประวัติการส่งดีค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร ค่ะ
เคยกู้ไปครั้งที่ผ่านมาเคยกู้นะ
ค่ะ
กองทุนกู้แล้วก็นี่มา
ต่ออยู่ตรงนี้ต่อ
ก่อนเลี้ยงแพะแต่นะคะแล้วก็ต่อยอดนะคะ ตอนนี้กบเขาก็ราคาดีนะคะ
ค่ะ
ขายที่ตลาดของมาเล
ค่ะ
มีพ่อค้าประจำมารับแล้วก็ส่งไปที่มาเลค่ะก็คิดว่านะกลุ่มนี้นะคะ
ค่ะ
ที่สามารถจะกู้แล้วก็เขาก็เกิดเป็นอาชีพจริงๆนะคะ แล้วก็เกิดรายได้ แล้วก็สามารถที่ผ่อนชำระให้กับกองทุน
มันโอ้คนไม่นามมันยา
ได้ค่ะตามกำหนดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีสองมือจะฝ่าฟัน มุ่งมั่นไม่เคยท้อ และฉันก็มีหัวใจ ที่เข้มแข็งพอ จะต่อสู้ไป ความฝันที่มีแม้จะไกล